สวัสดีครับพบกับ YONJUNG channel นะครับ วันนี้ผมกำลังออกจากกรุงเทพนะครับ ขึ้นทางด่วนมุ่งหน้าไปที่จังหวัดพะเยานะครับ ก็ เดี๋ยวแวะยังไม่ได้เซ็ตผมเลยนะ เดี๋ยวแวะซื้อ ของนิดหน่อยนะครับ ตาม ข้างทางนะครับ ก่อนจะชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับ YONJUNG channel นะครับเดินกินเที่ยวแบบสบายสไตล์ YONJUNG channel ครับ อากาศมันฝนจะตกกันนะฮะ
ครับ
ตอนนี้เราก็กำลังออกจากกรุงเทพนะครับ โดย ฟ้าไม่สดใสเท่าไหร่นะครับ น่าจะมีฝนอยู่ข้างหน้านะครับเนี่ยมืดๆอยู่นะครับดูบรรยากาศ
อันนี้แฟชั่นไอแลนด์
วันนี้ลูกชายมาเป็นโซเฟอร์ให้นะครับ โอเคนะครับ วันนี้คาดว่าจะถึงที่เชียงคำ พะเยาประมาณ2 ทุ่มนะครับ ไม่รู้ว่าจะไปนอนไหนนะครับเผลอๆนอนที่พะเยาสักคืนหนึ่งนะ ค่ำไหนนอนนั่นครับผม ไม่รีบไม่รีบขอให้ถึงพรุ่งนี้เช้าเป็นใช้ได้ ถ้าเขาถึงงานเชียงคำค่ำเขาก็แวะอันรีสอร์ทเนาะ เอานอนเต็มนั่นได้เอาขึ้นหนึ่ง ลูกเจ้าเขาก็ไปบ้านลุงพลก็ได้คาดไปเขาเลิกตลอ
แม่นอน
ครับตอนนี้ขับรถมาได้2 ชั่วโมงแล้วครับ โซเฟอร์หิวกาแฟ แวะกินกาแฟที่ปั๊มน้ำมันก่อนนะครับนี่ ตอนนี้เราอยู่ที่ วัฒนชัยปิโตรเลียมนะครับ ไหน ขอเอาคาปูชิโน่ โซเฟอร์เนี่ยขับมา2 ชั่วโมงจะกินกาแฟแล้วครับเนี่ยไปละ เดินไปเดินไป
อะไรเงียบเกิน
ครับนี่เป็นบรรยากาศ ที่เมืองไทยนะครับ ร้อนมาก กี่องศาเนี่ยโซเฟอร์กี่องศา ดูนี่ความร้อนของประเทศไทย กี่องศาครับ
ดูตรงไหนอ่ะ
ต้องไปหาที่พยากรณ์อากาศกัน มีหกพยากรณ์อากาศไหม
28
อ๋อก็28 องศาครับ ก็ยังไม่ร้อนมากนะครับ ต้องบ่าย 2บ่าย 3
พรุ่งนี้ตอนเช้า
นี่ครับ ในอเมซอนอยู่ตรงไหน ขอไปกินกาแฟเข้าห้องน้ำก่อนนะครับ อาหารนะอ๋อ มีขนมไส้ พริกเผาก็มีไส้ถั่วไส้เผือกไส้สับปะรด ไส้ไก่นะครับ
ก็หมุนหมุนอัปเดตมา
ครับเรามา สั่งกาแฟอเมซอนกันครับนี่ครับ พอเจ็บเท้าได้รองเท้าใหม่เลยเห็นไหม นี่ เท้าบาจานะครับเนี่ย ใส่สบายสบาย ส้นมันยาวไปนิดหนึ่ง ระหว่างรอนะครับ ซื้อไมค์มาใหม่นะครับแต่ ไม่กล้าใช้เมื่อกี้ใช้ทีนึงเดี๋ยวก็ติดเดี๋ยวก็ดับกลัวพลาดกลัวคลิปเสีย คลิปก่อนหน้านั้นเป็นไปไม่รู้ว่าไม่มีเสียงเลยมีแต่ภาพ นะครับ คลิปก่อนหน้านี้ก็ต้องบรรยายด้วยภาพนะครับ ไม่มีเสียง แต่ตอนนี้แก้ไขแล้วครับกล้องเรียบร้อยแก้ไขดีแต่ว่าซื้อ ไอ้ไมค์มาใหม่ เดี๋ยวจะลองไมค์ก่อนนะครับ ตอนนี้ พักกินกาแฟกันก่อนนะครับนี่ ไปอเมซอนครับผม โชเฟอร์จะง่วง ให้โชเฟอร์ดื่มหน่อยยกหน่อยยกหน่อยโชเฟอร์ เป็นโชเฟอร์เป็นพระเอกพร้อมนะครับนี่
อร่อยครับ
เดี๋ยวโอกาสหน้า จะพาไปญี่ปุ่นนะเป็นตากล้องนะครับ
ไปครับ
ดีใจไหมครับ
ดีใจครับ
อยากไปไหม
อยากไปครับยังไม่เคยไปเมืองนอกเลย
เดี๋ยวจะให้ไป แล้วก็ตามความฝันนะโอเคครับ ครับตอนนี้เรากำลังอยู่ในเซเว่นนะครับกำลังซื้อของอยู่ครับ รอลูกชายไปซื้อของอยู่ครับ ซื้อ อย่าโดบอย่าโดบ ไม่ไหนอะ ผมง่วงนอนครับ ไป ไม่อยากครับ
น้ำตาลสดก่อน
อ๋อมีกันแล้วไป น้ำตาลสดนะครับ ไปดื่มน้ำตาลสดๆให้มันสดชื่นนะ ไปเลยเราต้องรีบขี้เกียจถึงบ้านมืด นะครับ นี่พระเอกของเรากำลังเดินทางไปจ่ายตังค์นะครับ แต่ไม่ใช่ตังค์ใครแล้วครับตังค์พ่อมันเองครับ
ครับผม
อ้าว
ครับผม
ยาโดบของโชเฟอร์นะครับตอนนี้
ทางพ่อ
โอ้ย
ซื้อให้พ่อจ่าย
โชเฟอร์จ่ายเองเว้ย โชเฟอร์ใจถึงเว้ย โชเฟอร์จ่ายเองเลย แล้วเราจะเดินทางกันต่อแล้วนะครับ โอเคครับ ครับตอนนี้เราก็ ผ่านพิษณุโลกจะเข้าไปที่อุตรดิตถ์อีก39 กิโลนะครับ ดู บรรยากาศธรรมชาติข้างทางนะครับ โอ้สวยงามวิวสวยครับเนี่ยเห็นไหมภูเขาไหมครับเนี่ย อันนี้จะไป อุตรดิตถ์นะครับนี่โชเฟอร์ไม่ง่วงนอนเลยครับ ตั้งแต่ได้ iPhone นี่ไม่ง่วงเลยนะ
ง่วง
ถ้าไม่ได้ iPhone นี่ผมง่วงครับผมง่วงครับอยู่นะ
ไม่ง่วงแล้วเดี๋ยวเผื่อได้เพิ่ม
จะเอาอะไรเพิ่มอีกครับมันสุดสิ้นสุดตรง iPhone แล้วสูงสุดแล้วครับ
ยังเหลือเคสเหลือเคส
หรือ เคสมันถูกๆเองครับ เดี๋ยวเคสไปหาข้างหน้านะครับ อ๋อหูฟังก็อ๋อหูฟังไม่ได้หูฟังยังไม่ได้ซื้อเอา ตอนนี้เรากำลังจะ เข้าสู่จังหวัดแพร่นะครับ พอดีมีฝนตกโปรยปลายมานะครับมี หมอกมีอะไรตรงบนภูเขานะครับ วิวทิวทัศน์ธรรมชาติสวยงามมากครับที่ประเทศไทยนะครับ นี่ อันนี้ฝนตกนะครับ ขับรถช้าๆฝนตกถนนลื่นครับผม นี่เป็นบรรยากาศที่จะเข้าสู่จังหวัดแพร่นะครับ ครับตอนนี้เราถึงที่ จังหวัดแพร่นะครับเดี๋ยวไปซื้อ ที่ยืด เส้นนะครับ หรือว่าที่ออกยืดเส้น ยืดน่องนะครับ เดี๋ยวดูกันนะครับเหมือนของนาเจี๊ยบอ่ะ ไป
น่าจะกระเจ้า
นี่แล้ว อะไรอันเนี้ย เนี่ย
อ๋อที่ยืดเลย
ยืดเส้นนะ
เจ้าที่ยืดเส้นนี่
เจอแล้วครับเนี่ยครับ ยืดเส้นมีแล้ว
ลองได้เจ้า
อันนี้ นักกว่าฮะ
ปรับได้สองระดับเจ้า ลองได้
ครับแล้วพัด
นี่ระดับแรกเลย
นอกใครได้ก็ ต่อไปยืดก็ยืดก็เป็นนุ่มเป็นแน่นมายืดละ เขายืดหน่อย อันต่อไปครับนี่
350
โอ้คือแปลงได้ว่ะ
ร้านเนี่ยสิ
แปลง
เอาก็ได้ทั้งเครื่อง
นี่ตะเกียบนะครับ เดี๋ยวจะอยากได้อันนั้นอ่ะเขา250ยังไม่ได้นะครับยังไม่ ราคายังไม่ได้นะครับแป๊บนึงนั่นอย่างนั้น อันนี้อย่างนั้นนี่
ไหนเจ้า นี่วงกบเจ้า
เนี่ย
อ๋อหมอนเจ้า หมอนไม้ หมอนเจาะเอานะเจ้ามันมีร้อยต่อเจาะเอา
อันนี้หมอนนะครับ หมอนผมอยู่ที่จังหวัดแพร่นะครับ มีขายทุกอย่างครับที่นี่ ครับ เอาอย่างอื่นก็
งู
ได้แล้วครับอันนี้ ที่ยืดเอ็นนะยืดเส้นเขาเรียกว่าที่ยืดเส้นนะครับ
ยืดเส้น ยืดเส้น ยืดเส้นค่ะ
มาซื้อได้ที่จังหวัดแพร่นะครับอันนี้
ที่นี่ไปเลย
ราคา205 280นะครับ ขอเขาได้280โอเคเอากลับบ้านนะครับเดี๋ยวไปส่งให้ ครับตอนนี้เราก็เป็นเวลา6 โมงนะครับ บรรยากาศเริ่ม มืดแล้วครับ6 โมงที่จังหวัดแพร่นะครับ เราไปเชียงม่วน
ไปได้สองทางเชียงม่วน
ไปเงาไปแล้วเงาไปแล้ว
กับเงา
ชิดขวาเพื่อวิ่งต่อบนถนนหมายเลข 1154
เงาก็ไปได้เหมือนกัน จะไปเชียงม่วนหรือเงา เชียงม่วน
อันได้ไกลเหรอ
เต้ากัน ไปเงาเนาะ
ไปเงาดีกว่าไหนดิ
ขับต่อไปอีก 15 กิโลเมตร
เวลาเต้ากัน
เท่ากันก็แสดงว่ามันโค้งออกเชียงม่วนออก เชียงม่วนก็จะออกที่พะเยาเหมือนกันนะ
ครับ
ตอนนี้เราจะขับออกที่จะ อำเภองาวนะครับ งาว50 กิโลโอเค ตอนนี้ เริ่มมืดแล้วครับ โชเฟอร์ไม่เหนื่อยครับวันนี้ขับเองขับคนเดียวเลยวันนี้
ยังตาแป๋วอยู่
ตาเป๋วกาแฟดีดครับ <laughs> ตากล้องเอาดูดิYONJUNG channel ก็ ตำหลักต้องหลับแล้วนะเนี่ย โดนแหละคาปูชิโน่ไปแก้วเดียว จบเลย ตาแข็งเป๊ก แล้วคืนนี้จะหลับไหมเนี่ย โอเคครับเดี๋ยว เรา ไปถึงไหนเราก็จะรายงานให้ทราบตลอดนะครับจะอัปเดต ให้ทราบนะครับตอนนี้อยู่ที่ ก่อนอำเภองาว50 กิโลเมตรนะครับ ครับตอนนี้ เรามาถึงเชียงคำแล้วนะครับ สองทุ่ม 13นะครับ ต้องระวังรถนะ สองทุ่ม 13เรามาถึงเชียงคำนะครับตอนนี้ แต่เรายังไม่ได้เข้าบ้านนะครับเพราะว่ามันสองทุ่มกว่าแล้วไม่อยากไปรบกวนทางบ้านนะครับเลยจะหารีสอร์ทนอนแถวนี้ก่อนนะครับ สองคนกับพระเอกของเรานะครับกับโชเฟอร์ นี่ครับนี่ ตอนนี้ถึงแล้วครับ ถึงเชียงคำแล้วครับเย่ผ่านบ้านเรามาเฉยเลยเมื่อกี้ไม่เข้าบ้าน โอ้พระเอกของเราเนี่ยครับพระเอกเรา
ครับ ยิงยาวยิงยาว
ยิงยาวครับนี่รีสอร์ทหรือเปล่าเนี่ย ไปหาพักรีสอร์ทก่อน นี่แหละครับเรากำลังมาติดต่อห้องพักนะครับ ที่รีสอร์ทนะครับ เดี๋ยวให้น้องเบียร์ไปติดต่อกันนะครับ มีห้องว่างไหมครับ
ห้องว่าง
ครับก็มีอยู่ครับ
ห้องเท่าไหร่ครับ
ห้องละ 400ครับ
นอนคืนเดียวนอน
100 500
คืนละ 400ต้องออกกี่โมงก่อนเที่ยง
ครับ ออกก่อนเลยครับ
สองคนกับลูกชาย
เอาห้อง
ไปดูห้องได้ไหมครับ
อยู่ข้างในนู่นนะครับ
มันไม่ได้เปิดให้ดูเขาไม่เปิดให้ดู ไปดูห้องดีไหมโอเคไหม
ขี้เกียจไปเปิดนะครับส่วนมากก็เข้าไปครับก็เข้าไปอยู่เลยครับ
โหมีขี้เกียจด้วยเหรอ
ขี้เกียจอะ
พอได้ป่ะ ไข่เยี่ยว
ครับเจ้าของเราบอกขี้เกียจไปดูนะครับ เราก็ไม่รู้ว่าห้องมันดีหรือเปล่า
ส่วนมากเขาก็เข้าไปพักเลยแต่ไปถึงก็เปิดดูแล้วทุกห้อง <laughs> ก็ต้องพากันไปดูอะ
ครับตอนนี้เรามากินข้าวที่ ครัวนายต้นก่อนนะครับ นี่ครับ ถึงแล้วครับ คิดล็อกแล้วกัน นี่ครับเราอยู่ที่ครัวนายต้นนะ ว่าจะเข้าห้องพักวันนี้ไปเชียงบานรีสอร์ทเขาบอกว่า เปิดห้องให้ดูหน่อยเขาบอกขี้เกียจว่ะ ก็เลยออกมา นั่งกินเหล้าดีกว่านะครับ เดี๋ยวไปเจอกันข้างในครับผมไป ลองมาชิมอาหารร้านนายต้นก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับมาสองคนครับ
เปิดได้ป่ะ
เอาไหนดีครับ ไหนเอาข้างในนะ ครับตอนนี้ผมก็มาถึง อะไรนะ ครัวนายต้นนะครับ ก็มาดื่มน้ำชากันนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวรอลูกชายเข้าไป ห้องน้ำก่อน ยังไม่มีที่พักนะครับ รอที่พักแป๊บหนึ่งรอให้เขาไปถามดู ถ้าไม่มีที่พักก็ดื่มโต้รุ่งไปเลย ครับหิวข้าวมากแล้วตอนนี้ครับตอนนี้ก็ได้ อันนี้หน้าตาของไอ้ต้มยำปลาคังนะครับ
ผมกินน้ำปลา
ไหนชิมให้ดูหน่อยดิเบียร์ ให้ชิมเลยต้มยำ
กินน้ำปลา
เอาทำไมให้ตัวเองอยู่โน่น เนียนเน้นเนียนเน้น ร้อนนะร้อนนะ ว่าแล้ว นิดหน่อยนิดหน่อย โอเคไหมรสชาติ
เนื้อนุ่มมาก
เยี่ยม ฮะ
เนื้อนุ่มมาก
นุ่มมากใช่ไหม นี่คือต้มยำปลาคังนะครับ จากควาน
ดีเนี่ย
อะไรนะเมื่อกี้คนในต้นเหรอ โอเคนะ
ตัวในต้น
โอเคครับ อันนี้ไอ้ ต้มยำปลาคังนะครับผมมาชิมให้ดูนะ เปรี้ยวๆหวานๆอร่อยนะครับ ร้อนนิดนึงนะ โอเคครับ อร่อยมาก กินด้วยกันไหมครับ เยี่ยม เดี๋ยวมีโทรศัพท์มาครับรอแป๊บ ครับตอนนี้ อันนี้คือผัดเผ็ดหมูป่านะครับ
หมูเลี้ยงหมูป่าเลี้ยง
หน้าตาโอเคนะ หมูป่า
หมูป่าเลี้ยง
แมคโครนะครับ <laughs> มาเลี้ยงที่แมคโคร เฮ้ยแต่หนังมันเหนียวเหมือนกันแล้ว อร่อยเลยนะ
เกลือดี
กินได้เยอะอร่อยไหม
คำโต
โอเคไหมรสชาติ
อร่อย
ข้างหน้ากัน ครับตอนนี้เราจะไปเซอร์ไพรส์ไอ้พี่สาวนะครับที่ไม่เจอกันนานเป็นเกือบ20 ปีนะครับดูว่าเขาจะจำเราได้ไหม หิวข้าวด้วย
แป๊บนึง เดี๋ยวผมลงก่อน
ลงก่อน มีอะไรกินบ้างครับเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวนี้กำลังจะมีกระลาดอยู่
มีแกงอ่อมไหมครับ
อ๋อมยังไม่ได้กดกันนี่น้องยังเหมือนมีแต่เจ้า
เดี๋ยว นั่งสักพักนะ
เดี๋ยวเวลา
ข้าวมาไกลครับมาจากต่างประเทศ มาจากกรุงเทพ
แล้วไปบ้านใคร
ผมก็มากินข้าวนี่แหละครับ
ว่าผมจะเที่ยวมาตอนเช้าเนี่ยเหรอ
ผมมาเมื่อวานแล้วผมนอนพักอยู่ที่เชียงคำครับ
อ๋อ กินข้าว
พอดีกินข้าว
แบบนี้แต่เจ้าคนที่ยังเหมือนเนื้อยังเหมือนครบจ้ะ
ผมจะมาหาเพื่อนเลย เพื่อนผมอยู่บ้านหลังนี้ครับบ้าน
บ้านไหน
เนี่ยชื่ออุดมมันอยู่ตรงไหน
อ๋อ
อ๋อ ร้านค้านี่นะ
ครับ
นี่ก็น้องเขาเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวห้ามโยนมาไม่ได้พอหนาจะมา จะมาเว้ย
สวัสดีครับ
เอาไป
มาได้ยังไง
ล้างไม้ล้างมือ
มาได้ยังไงนั่นน่ะยังพอหนามาจะมา
รู้ไหมก่อ
ดีใจ
รู้ไหมก่อ
มาต้องบอก ก็ว่านักข่าวนะเว้ย
รัด รู้ไหม
หยนน้องเล็ดผลนี่
เออ
สบายดีนะลูกเนาะ
ก็ธรรมดา
ยอม
ก็นี่ก็มันไปหันเนี่ย
ก็พ่อหนานี่นะว่าเพลินนะก็พ่อหนากลุ่ม
นี่เบียร์ครับ
เบียร์สวัสดีครับโอ้โห
นี่ครับ
อันนี้ลูกเขา
ลุงละปอนอยู่ดอกลูกเนาะ
ลูกเขา
ทำงานอยู่ไหนลูกเดี๋ยวนี้
บ่าวครับอยู่กรุงเทพครับ
เป็นทำอย่างนี้เป็นครูแล้วอยู่ครั้งแหละ
อยู่คลัง
ที่ไหนนะ
ครับคลังจิงค่า
หมอ อีล่าเนาะเป็นพยาบาลเนาะ
ใช่ครับ
เออ
พอในเฟซในไลน์
เห็นป้า เห็นป้าสมอยู่หั่นก็เลยมาตั้งใจนะมันค่อยๆออกไปนี่นะ
เออ
รู้จัก
มันก็ แก่ไปทำจัดได้เหมือนกันนะตัวก็เนาะ
กันนี่นะรู้จัก
มันตาเสมือนยายไปที่นักเนาะเริ่มเหมือนหมอนเนาะ ตาเหมือนหมอน เหมือนแม่